ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับการทำเกียรติบัตรนะครับจากจดหมายเวียนนะครับหลังจากที่ผู้เข้าร่วมอบรมเนี่ยนะครับได้ทำแบบสอบถามแล้วนะครับแล้วก็ ทำคะแนนผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเราจะทำเกียรติบัตร ยังไงนะครับก่อนอื่นก็ ให้ไป ที่แบบสอบถามนะครับแล้วก็เลือกที่การตอบกลับนะครับ เราจะสร้างเป็นไฟล์ Google Sheet ออกมานะครับคลิกที่การตอบกลับแล้วก็คลิกที่ Excel ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ทำการ ดาวน์โหลดไฟล์นะครับ Google Sheet ตรงนี้นะครับ เข้ามายังเครื่องคอมพิวเตอร์เราก่อนนะครับโดยการคลิกที่ไฟล์ดาวน์โหลดแล้วก็เลือกเป็นไฟล์ Excel นะครับ รอสักครู่หนึ่ง นะครับ จากนั้นเราจะมาทำไฟล์รายชื่อกันนะครับ ก็ให้คลิกที่ ไฟล์ Excel นะครับที่เราได้ดาวน์โหลดมานะครับ ไฟล์มันอาจจะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมจะแนะนำนะครับ สักสิบคนก็พอนะครับรายชื่อที่เหลือนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ลบทิ้งนะครับลบทิ้ง ผมก็กดลบนะครับอ่ะ ทีนี้นะครับในการทำเกียรติบัตร นะครับไฟล์รายชื่อเราจะอยู่ที่การตอบกลับแบบฟอร์มหนึ่งนะครับอ่าส่วนแผ่นที่สองเนี่ยนะครับ ที่มันสร้างอยู่เนี่ยนะก็ให้ลบทิ้งไปเลยก็ได้นะครับลบทิ้งไปเลย โอเคนะครับ ตัวประทับเวลาแล้วก็คะแนนพวกนี้นะครับเราไม่ใช้นะครับเราก็ลบทิ้ง อ่าเราได้ละนะครับสถานศึกษาถ้าจะใส่ก็ได้นะครับ อ่าแต่ถ้าไม่ใส่เนี่ยก็ลบทิ้งไปเลย นะครับจากนั้นเนี่ยเราจะมาทำเลขที่เกียรติบัตรนะครับ อ่า ก็เขียนหัวข้างบนนิดนึงนะครับอ่า เลขที่เกียรติบัตรนะครับ อ่าจากนั้นเนี่ย ไอตัวเกียรติบัตรเนี่ยนะครับมันก็จะมีชื่อใช่ไหมฮะมีชื่อ แล้วก็เลขที่เกียรติบัตรปีพศใช่ไหมครับสมมุติผมเอาใส่เป็นสปป อ่า เลยสามนะครับอ่า มีจุดนิดนึงนะครับ เลขที่เกียรติบัตรนะครับ สมมติผมให้เริ่มที่สองห้า หกสามแล้วกันนะครับต่อไปก็เป็นสองห้าหกสี่ นะครับไล่กันมานะครับ เราก็ทำการลากลงมาได้เลยนะครับ อ่า จากนั้นมันก็จะมีเครื่องหมาย ทับนะครับเครื่องหมายทับอ่าเราก็ใส่เครื่องหมายเข้าไปนะครับ ลากลงมานะครับก็จะมีปีพศสองห้าหก ห้า สองห้าหกห้า นะครับ เราก็ทำการลากออกไป สปปเลยสามเหมือนกันนะครับ กรอบไว้ แล้วก็ลากลงมา เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเลขที่เกียรติบัตรเนี่ยเราก็จะใช้สูตรนะครับในการเอาข้อมูลพวกนี้นะครับมาทำ นะครับ โดยการ ใส่เครื่องหมายเท่ากับนะครับ แล้วก็เลือกเซลล์นะครับ แอล สอง แอล สอง นะครับ นะครับ ทีนี้ใส่เครื่องหมาย and นะครับ ใส่เครื่องหมาย and นะครับ แล้วก็ตรงเลยสามเนี่ยมันจะมีเว้นวรรคนิดนึงนะครับ ในการเว้นวรรคเนี่ยเราจะใส่เครื่องหมายคำพูดนะครับ ก็คือฟันหนูนะครับ เว้นวรรคหนึ่งครั้งนะครับ ก็มีฟันหนูอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เครื่องหมาย and นะครับ แล้วก็เลือกเซลล์ต่อไปก็คือ เอ็ม สอง นะครับ เอ็ม สอง อ่า จากนั้นตรงนี้เนี่ยไม่มีเว้นวรรคแล้วนะครับ เราก็ใส่เครื่องหมาย and ได้เลยนะครับ แล้วก็ เอ็น สอง นะครับ เอ็น สอง จากนั้นยังไม่เสร็จนะครับ จะมีปีพศอีกนะครับ เราก็ใส่เครื่องหมาย and นะครับ แล้วก็เลือก โอ สอง อ่า แล้วก็กด enter นะครับ อ่า เลขที่เกียรติบัตรเราก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็ลากลงมา อ่า นะครับ เลขที่ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เลขที่เกียรติบัตรเห็นไหมฮะ สองห้า หกสาม สองห้าหกสี่ สองห้าหกห้า จนถึง สองห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะได้เลขเกียรติบัตร อ่า ไฟล์รายชื่อนะครับ เราทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้บันทึกเอาไว้ อ่า บันทึกเอาไว้นะครับ จากนั้นเราจะไปเตรียมไฟล์เกียรติบัตรนะครับ เตรียมไฟล์เกียรติบัตร อ่า ก็ให้เข้าที่โปรแกรม Microsoft Word ได้เลยนะครับ สร้างกระดาษเปล่านะครับ ตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ นะ ให้เป็นแนวนอน นะครับ ตั้งให้เป็นแนวนอน กดตกลงนะครับ เมื่อได้แนวนอนมาแล้วนะครับ เราก็ทำการแทรกรูปภาพนะครับ ที่เราทำเป็นไฟล์ เกียรติบัตรมาแล้วเนี่ย เข้ามาในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ โดยการคลิกที่แทรกนะครับ รูปภาพแล้วก็อุปกรณ์นี้นะครับ ก็ไปหาไฟล์มานะไฟล์เกียรติบัตรเราสมมุติให้ใช้เป็นไฟล์นี้แล้วกันนะครับ หลังจากที่ได้ไฟล์รูปภาพมาแล้วนะครับ เราจะทำการ ย่อขยายนะครับ ให้มัน มี รูปภาพที่ใหญ่ขึ้นนะครับ โดยการดับเบิลคลิก ดับเบิลคลิกก่อนนะครับ แล้วก็เลือก ตัดข้อความนะครับ เลือกเป็น ข้างหน้าข้อความนะครับ ข้างหน้าข้อความหรือข้างหลังข้อความก็ได้นะครับ อันนี้ผมเป็นเลือกเป็นข้างหลังข้อความนะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ ให้เกียรติบัตรเนี่ยมันเต็มหน้าจอ นะครับ พอดีผมทำไฟล์เกียรติบัตรมัน ไม่พอดีกับกระดาษ เอ สี่ นะครับ อ่า นี่ผมขยับนิดนึง โอเคนะครับ จากนั้นเราจะมาเอาชื่อใส่นะครับ โดยการ คลิกนะครับ แทรก นะครับ เลือกกล่องข้อความ เลือกอันไหนก็ได้นะครับ แล้วเราก็ทดสอบนะครับ พิมพ์ชื่อของเราลงไป พิมพ์ชื่อของเราลงไปนะครับ แล้วก็ ขยายกล่องข้อความสักนิดนึงนะครับ ขยายกล่องข้อความนะครับ แล้วก็จัดรูปแบบข้อความให้สวยงาม นะครับ เอามันอยู่ตรงกลางนะครับ เปลี่ยนฟอนต์สักนิดนึง นะครับ เปลี่ยนฟอนต์สักนิดนึง อ่า ได้แล้วนะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือกล่องข้อความเนี่ยนะครับ มันจะทับตัวหนังสือนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะเอาสีของกล่องข้อความออกนะครับ โดยการดับเบิลคลิกที่กล่องข้อความ นะครับ มันจะมีรูปแบบรูปร่างออกมานะครับ แล้วเราก็เลือกเติมสีรูปร่างเนี่ยเป็นแบบไม่มีนะครับ เส้นขอบรูปร่างก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีเส้นขอบ อ่า จากนั้นเราก็จัด นิดนึงนะครับ อ่า จะใช้ตัวอักษรแบบไหน จะใช้สีอะไรนะครับ ก็ใส่เข้าไปได้นะครับ อันนี้ผมขอเป็นสีน้ำเงินแล้วกันเนาะ มันจะได้สวยๆนะครับ อ่า ได้แล้วรายชื่อ ทีนี้เลขที่เกียรติเลขที่เกียรติบัตรนะครับ เราก็ทำการคัดลอกกล่องข้อความเนี่ยนะครับออกมา จากนั้นนะครับ อ่า ก็ลดขนาดมัน อ่า ลดขนาดมันนิดนึงนะครับ อ่า ย่อได้นะครับ จัดได้ จะเอารูปแบบไหนนะครับ ทีนี้เนี่ยไอ้กล่องข้อความเนี่ยนะครับ มันจะไปอยู่ข้างบนไม่ได้นะครับ เราจะต้องปรับปรุงมันนิดนึงนะครับ โดยการดับเบิลคลิกที่กล่องข้อความนะครับ จากนั้นเลือกตัดข้อความเป็น ข้างหน้าข้อความนะครับ แล้วก็เลือก เลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับ ปรับสีนิดนึงให้เป็นสีขาวแล้วกันนะครับ จะได้ดู smooth นิดนึงนะครับ ถ้าตัวอักษรมันใหญ่จนเกินไปนะครับ เราก็สามารถ ลดตัวอักษรได้นะครับ อันนี้ผมลดออกมานิดนึง ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้แหละนะครับ เราได้ไฟล์เกียรติบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปทำจดหมายเวียนกันนะครับ วิธีการทำก็คือให้คลิกนะครับที่การส่งจดหมาย อ่า แล้วก็เลือก ผู้รับนะครับเป็นรายชื่อที่มีอยู่ อ่าจากนั้นเราก็ไปหาไฟล์ Excel เราที่เราเตรียมรายชื่อไว้นะครับ อ่าผมเอาไว้ในนออ่าเอาไว้ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับพอดับเบิลคลิกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันจะให้เราเลือกนะครับว่า ข้อมูลเราเนี่ยมันอยู่ชีตไหนนะครับอ่าของเราจะอยู่ที่การ ตอบแบบฟอร์มนะครับ กดตกลง เมื่อได้แล้วนะครับเราจะทำการ แทรกเขตข้อมูลนะครับเลือกตรงนี้แทรกเขตข้อมูล จากนั้นนะครับเราก็เลือกที่ชื่อ สกุลผู้เข้าร่วมนะครับ อ่าปั๊บ นะครับ ไอ้ตรงรายชื่อที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับก็ให้ลบไปนะครับเลขที่เกียรติบัตรนะครับตรงนี้ลบไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกแทรกเขตฐานข้อมูลนะครับ อ่าแล้วก็เลือกที่เลขที่เกียรติบัตรตรงนี้นะครับ อ่าเลขที่เกียรติบัตรที่เราสร้างเอาไว้นะครับข้อมูลเนี่ยนะครับมันจะอยู่ตามอันนี้เลยเห็นไหมฮะมันจะมีด้านหัวด้านบนนะครับ มีหัวอยู่ด้านบน นะครับเราก็เลือกตามข้อมูลเราเลยนะครับ ก็เลือก เลขที่เกียรติบัตรอ่า จากนั้นเราก็ปิดออกไปนะครับทีนี้มันจะเป็นแท็กแบบนี้นะครับ อ่าเป็นแท็กของการสร้างจดหมายเวียนเราจะแสดงตัวอย่างผลลัพธ์นะครับว่าข้อมูลมันตรงไหมนะครับเราก็กดที่ แสดงตัวอย่างผลลัพธ์ตรงนี้นะครับอ่า ก็จะมีรายชื่อนะครับ นางสาวกนกวรรณทองดีมาดูซินะครับกนกวรรณทองดี เลขที่สองห้าหกสามนะครับตรงไหมนะครับเราก็มาดูนะครับทีนี้เราจะดูทุกอันทำยังไงนะครับเราก็คลิกด้านบนนะครับมันจะมีตัวเลขตรงนี้อยู่ นะครับเลื่อนดูนะครับว่ามี รายชื่อไหมนะครับแบบนี้ฮะ อ่า จากนั้นนะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทำการเซฟนะครับเป็นไฟล์ นะครับเราก็คลิกที่เสร็จสิ้นและ ผสานนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับมันก็จะมีให้เราเลือกว่าจะแก้ไขแต่ละหน้าไหมนะครับหรือว่าพิมพ์เอกสารเลยนะครับเราก็ทำการแก้ไขแต่ละหน้าก่อนก็ดีนะครับเพื่อมาเช็คดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าข้อมูลมันตรงไหม อ่า มันก็จะถามนะครับว่าจะ สร้างทั้งหมดไหมแล้วก็กดตกลงนะครับเลือกทั้งหมดเลยนะครับ อ่ามันก็จะสร้างไฟล์ Word ให้เราอีกอันหนึ่งเห็นไหมฮะ นี่ครับมันก็จะมีไฟล์เกียรติบัตรและก็มีรายชื่อ ของแต่ละคนนะครับชื่อของแต่ละคน จากนั้นนะครับเราก็ทำการ บันทึกไฟล์นะครับให้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ เซฟไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับในเครื่อง คอมพิวเตอร์ของเรานะครับผมเลือกเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็บันทึกนะครับ อ่า ตัวนี้ไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ หลังจากได้แล้วนะครับ ก็ส่งไฟล์เนี้ยนะครับ ให้ผู้เข้าอบรมเนี่ยนะครับ ไปปริ้นเอกสารเกียรติบัตรของตนเองนะครับ